สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม miZoRu นะครับวันนี้เราก็จะมาเปิดแพ็กการ์ดสติกเกอร์ทั้งหมด 156 ใบเนาะในนี้เราจะได้ทั้งหมด 150 ใบ แล้วก็บวกกับแพ็กการ์ดพรีเมียมที่เราเก็บไว้อีก จำนวนหนึ่งนะครับรวมกันเป็น 156 ใบนะครับอันนี้จะได้แพ็คละ 3 ใบเลยนะมาดูกันครับว่าเราจะได้ทองแล้วก็มีโอกาสที่จะ ปิดคอลเลคชันสติกเกอร์หรือเปล่านะครับผมจะทำให้คอลเลคชันสติกเกอร์สมบูรณ์ได้หรือไม่นะครับมารับกันโชว์โชว์รับมันเอาเลื่อนกลับมาทำไม เลื่อนกลับมาทำไมครับผมเลื่อนกลับมาทำไม <laughs> แกเลื่อนกลับมาทำไม รับต่อครับผม โชว์โชว์โชว์เลย โชว์โชว์ รับไปครับผม เอ้ยเลื่อนกลับมาทำไมเนี่ย เลื่อนไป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  อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราไม่น่าดองมารับทีเดียวหรือเปล่า มาครับผมเราต้องรับแบบโชะโชะโชะนะครับผมต้องรีบนิดนึงนะครับผมก่อนที่มันจะเลื่อนกลับ รับ50ไปได้ถ้ารับ50มันปิดเลยนะครับผมเราจะรับพวกนี้ไม่ได้เลยนะถ้าเรากด50แล้วนะครับอย่ากด50ก่อนกดพวกนี้นะ กด50ปุ๊บรับพวกนี้ไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคนะครับผมเลื่อนต่อไป เลื่อนต่อไปครับ เราต้องพยายามนะครับเพราะว่าเราอยากดองเองนะครับ เลื่อนครับผมเลื่อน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 แต่กดมันไหมไม่มันอ่ะเพราะว่ามันแบบ มันเลื่อนถ้ามันไม่เลื่อนเราจะกดมันมากไงกะว่าแบบเอ้ยกดมันแน่ๆฉัน แต่แกเลื่อนกลับมานี่ไง แกเลื่อนกลับมาทำไม ต้องออกทองบ้างแล้วแหละครับทุกคน50แพ็คอะ ตั้ง160ใบใช่ไหม156ใบครับผม คือสติกเกอร์เราขาดส่วนใหญ่ขาดสติกเกอร์ทองนะครับผมใครที่ขาดสติกเกอร์อะไรก็แลกเปลี่ยนกับผมได้นะครับ อยากแลกแลกได้เลยนะ ต้องมีให้แลกอยู่แล้วล่ะเยอะมากเนี่ย ทุกคนก็อย่าลืมมาเล่นให้ครบ50ตากันนะครับผม โอ้ย เลื่อนต่อไปครับผม50ใบของเรา ไม่ใช่150ใบ50แพ็คนะครับ ชึบชึบชึบ ชึบ ชึบยารับยังไม่หมดอย่า อย่า อย่าเกมจะแกล้งกัน ฟ้าแกล้งกันหรือเปล่าอย่าให้ฉันกดอันสุดท้ายให้ได้เลยหรือไง ถ้ากดขึ้นมานะโห กดขึ้นมานี่คือแบบ หมดอะพวกนี้หายหมดนะครับผม เลื่อนไปรับไป มีอีกไหมเนี่ย น่าจะหมดแล้วนะทางนี้ คนที่อยู่ทางโน้นเป็นไงบ้างไปกดรับเร็ว ทางนี้รับครับผมรับทางนี้ไปหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหมทุกคนช่วยกันดูนะครับผม ถ้าพลาดก็มาบอกผมด้วยจะไม่ทันแล้ว อย่ารับอันสุดท้ายก่อนนะ เรียบร้อยครับผมปิด ปะรับอันสุดท้ายปุ๊บมันปิดเลย ปิดไอเทมเราเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีแพ็กการ์ดที่เป็นแบบพรีเมียมด้วยเนาะเดี๋ยวมาเปิดในแพ็คถัดไปนะครับผมกะว่าจะทำคลิปตามหาลูกเต๋าแหละแต่ดูเพชรดิดูเพชรดิ แบบ จะเที่ยวลูกเต๋ารัวๆอะไรแบบเนี้ย จะเที่ยวรอบโลกรัวๆว่าได้มันเยอะมากนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูกันครับว่าใน35วันที่เหลืออยู่นี้เราขาดอะไรบ้างนะครับผมก็นี่เลยครับผมขาดสติกเกอร์ทอง2อันทอง1อันนะครับผมอันนี้ไม่มีทองขาด3ดาวเนาะอันนี้ขาด3ดาวทองอีกแล้วนะครับผม อันนี้ไม่มีทองส่วนใหญ่ขาดทองนี่ก็ทองนะครับเนี่ย ยังไม่ปิดสักคอลเลคชันเลยนะครับ ก็มาดูกันครับผมว่าเราจะได้อะไรเพิ่มเติมมาบ้างเนาะรางวัลเนี่ยก็คือ500ไม่ใช่ 5,000 เพชรนะกับตัวละคร ตัวนี้นะครับไม่รู้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผม ใช้เยอะมากนะมาแพ็คแรกของเราครับผมออกทองไหมล่ะ ไม่ออกนะครับผมพรีเมียมเก็บไว้ก่อนเราเปิดพวกนี้ก่อนนะ ต้องมาสักอันสีทอง สีทองสีทองสีทอง3ดาวผมมาไหมจะแน่แค่ไหนครับผม เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นแต่มันเงียบแน่ขึ้นมาทำไงนะ3ดาว3ดาว3ดาวมีหรือเปล่า เธอ ไม่มี3ดาวเหรอเธอ สีทองอะมีหรือเปล่าครับผมกี่เปอร์เซ็นต์นะเนี่ยอัตราการออก ชึบชึบชึบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห3ดาวไม่เห็นหน้าเลยครับผม ไม่เห็นหน้าเห็นตากันเลย3ดาว เฮ้ย แปลกๆแล้วครับผมทำไมไม่มาเลย แปลกๆแล้วไม่มาเลย เชิบเชิบเชิบ ไม่มาเลยอัดคลิปอยู่หรือเปล่าอัดอยู่ใช่ไหมอัดอยู่นะครับผมจะไม่มาจริงดิ อู้3ดาว3ดาวไปไหนหมดล่ะ มาแล้วครับผมแต่ไม่รู้ว่าซ้ำหรือเปล่าเนาะไอ้ปราสาทเมื่อกี้นี้ แต่อยากได้3ดาวทอง ยังไม่ปิดสักคอลเลคชันเลยครับผม3ดาวทองเมื่อกี้นี่3ดาวเมื่อกี้ไม่ซ้ำเนาะ ขาดอันเนี้ย ทอง สีทองครับผมออกมาหน่อยแล้วสีทอง ทองเอ้ยทอง ยังเหลืออีกเยอะอยู่ เรายังมีโอกาสอยู่ อย่าเพิ่งยอมแพ้ ต่อไปจะชนะแล้ว ไม่ใหม่เลยซ้ำหมดเลยเนี่ย ซ้ำหมดเลยอะทุกคน โอ้ แต่เซิร์ฟนี้เขาไม่มีแพ็คสติกเกอร์ขายเนาะเซิร์ฟไทยนี่ขายรัวๆนะครับผม โอ้สีทอง ทองอยู่ไหนมีทองหรือเปล่า เธอมีหรือเปล่าซ้ำหมดเลยนะครับผม ชึบชึบไม่ซ้ำนะครับผมอันนี้น่าจะไม่ซ้ำ ไหนดูซิว่าปิดเลยหรือเปล่า ได้แผนที่ซอมบี้มาครับผมขาด1ดาวกับ3ดาวทอง สีทองยังไม่ได้สักใบเลยฉันยังไม่เคยได้สีทองเลยชึบชึบ โอเคครับผมไม่ซ้ำได้อะไรมาล่ะ ซอมบี้นะครับผมซอมบี้ตอนนี้ขาดสีทองอันเดียว สีทองอันเดียว อันเดียวเต้าอั้น อันเดียวเท่านั้นนะครับผม เฮ้ยลูกศิษย์ใครเนี่ยพูดเต้าอั้น เผื่อใครเรียนด้วยนะครับก็ยังไม่มาเลย เอาเป็นว่าเอาเกมเข้าใหม่แล้วกัน <laughs> ไม่มาเลยอ่ะ ทำไม มาครับผมมันต้องบั๊กแน่ๆที่มันไม่ออกเนี่ยมันไม่ออกมันบั๊กแน่นอนนะครับผมโอ้เหลือน้อยลงมากเหลือน้อยลงทุกทีสีทองจะไม่มาเลยเหรอ50ใบอ่ะ50แพ็ค100กว่าใบเนี่ย โอ้ยซ้ำหมดเลย ซ้ำหมดเลย จะมาไหม จะแน่แค่ไหนกันนะฮะ แน่ขนาดไหน เอ้ยได้3ดาวแต่ไม่ทองอ่ะ3ดาวแผ่นที่อุโมงค์น้ำครับผมขาดทองอันเดียว จะไปหาจากไหนนะสีทองเนี่ย แกจะออกยากไปไหน สีทองครับผมทุกคนได้ทองกันบ้างยัง มีใครยังไม่เคยได้ทองบ้างไหม โอ้3ดาวมาครับผมแต่ไม่ทอง ปิดแล้วเย่ปิด1อัน 3,000 ลูกอมดาวกับคอสตูมของน้องโซฟีเอามาใส่ให้ใคร เอามาใส่ให้ใคร น้องยังไม่ได้เลยน้องต้องปิดทุกคอลเลคชันเนี่ยโอ้จะปิดทุกคอลเลคชันตอนนี้ได้ costume มาแต่ว่าไม่มีเจ้าของนะครับผม โอ้ย ไม่มาเลยอ่ะทุกคน ยากเนาะ เฮ้ย ปิดแผนที่อวกาศ ปิดแผนที่อวกาศใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ ซ้ำทำไม แม่งเอ้ย กูจะได้ไหมเนี่ย สามดาว เอ้ย สามดาวมา เหมือนมีแล้วอ่ะ เหมือนมีแล้วเลยอ่ะ เหมือนมีแล้วเลยอ่ะ ซ้ำแน่เลย ซ้ำจริงอ่ะนะ มีใครอยากได้เปล่า เดี๋ยวส่งให้ น้อยใจไม่มา สามดาวทองไม่มาเลย สักใบหนึ่งอ่ะ จะมีไหม อันนี้ซ้ำปะ ซ้ำ แม่ง ซ้ำตลอด สามดาวทอง สีทอง สีทอง ฉันต้องการแค่สีทองเท่านั้นตอนนี้ มีหรือไม่ มีไหม จะไม่มีเลยเหรอฮะ ได้ใส่มาไหมเนี่ย เอ้ย มันมาทุกคน ทุกคน มันออกมาแล้วสีทอง เฮ้ย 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 โอ้โห รางวัลน้อยมาก รางวัลน้อยมาก แต่ก็ยังดีนะครับที่ได้มาเนาะ หนึ่งทองนะครับผมตอนนี้ โอ้ย ขอเพชร ไม่อยากได้เพชร เอาจริง จะไปปิดจี้ สีทองออกมาอีกไหม ทองหน่อยครับผมทุกคน ออกมาหน่อยแล้ว โอ้ย ใครเปิดแล้วได้ทองกี่ใบ คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผม ไม่มาเลยอ่ะ โอ้ สามดาววันนั้นก็ไม่มาหรอ ไม่ออกยากออกเย็นล้าฮะ สองดาวพรีเมียม โอ้ สามดาวไปไหนหมดล่ะฮะ โอ้ แพ็คสุดท้าย หนึ่งดาว หมดนะครับผม หมด <laughs> ได้แค่เนี้ย ให้เราแค่นี้แหละ ปิด 2 คอลเลคชัน ให้แค่นี้เอง ให้แค่นี้เอง ที่เราขาดก็ 2 ใบสีทองหมดเลยนะครับผม อันเนี้ยทำไมไม่มา ใครมีบ้าง เอามาแลกหน่อยแล้ว แต่รางวัล โอ้ รางวัล เอ้ย รางวัล มีอันไหนมีเพชรบ้างเนี่ย อันที่มีเพชรกับอันที่มีทองใช่ไหม ก็คงเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะ <laughs> อันนี้มีทองแต่ไม่มีเพชร อันนี้เท่ากับ 50 เพชร โอ้ อันนี้ไม่มีทองเลยแต่ก็ไม่ปิดหรอก ทำไมออกยากขนาดนั้น สีทอง <laughs> สีปกติก็ยังไม่ได้ นี่อันเนี้ยในนี้มันมีอะไรบ้างเราก็ยังไม่เห็น นี่ก็ขาดทอง นี่ก็ขาดทอง นี่ขาดทองกับ อันนี้ธรรมดาไม่ออก นี่ขาดทองใบเดียว 500 เพชร อันนี้ ปิดแล้ว <laughs> ปิดแล้วแพ็คนี้ แต่เอามาให้ใครใส่เนี่ยฮะ เอามาให้ใครใส่ โอ้ ขาดทองนะครับผม ก็ได้มา 94 ใบแล้วตอนนี้ ที่ไม่ซ้ำนะ ก็ในที่อื่นมันไม่มีแล้วเนาะ สติกเกอร์ เขาไม่มีสติกเกอร์ ก็ยังเหลืออีกหนึ่งภารกิจนะครับผม เป็นภารกิจ เที่ยวรอบโลกนะครับ เดี๋ยวเรามาเที่ยวกันเนาะ 50 ใบนะครับ แต่เหลือแค่ 49 ใบแล้วตอนนี้ แอบเปิดไปเมื่อกี้แล้ว <laughs> เมื่อกี้เราเปิดไปแล้วนะครับ ก็เหลือ 49 ใบเนาะสำหรับแพ็คนี้ เฮ้ย อู้ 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 เฮ้ย อันนี้ได้เยอะอยู่ โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับแพ็กการ์ดสติกเกอร์ของเรานะครับผมก็ ทุกคนได้อะไรกันบ้างได้สีทองกี่ใบกันนะครับ ก็มาอวดมาขิงก็ได้นะครับผมก็ผมรอ ขิงกลับอยู่ <laughs> นะ หวังว่าจะได้ขิงกลับนะครับผมก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผมขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจนจบนะครับ ก็ใครดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนครับบ๊ายบายครับทุกคน